ผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่งสำหรับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ตามข้อตกลงในการพัฒนางานของนางสาวอัญชิษฐาเทพเท้า ผู้อำนวยการโรงเรียนห้วยส้านยาววิทยา
欢迎大家来到ห้วยส้านยาว小学。ห้วยส้านยาว小学位于清莱府美劳县东马达小区第13区108房号，开设的课程如下：幼儿园、小学、初中。目前ห้วยส้านยาว小学有19名教师，由阿什塔特陶校长。
ส่วนที่ 1 ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ด้านภาระงาน ผู้บริหารปฏิบัติงานในด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการดังนี้ สังเกตการสอนและสะท้อนผลการสอนร่วมกับครูในกิจกรรมเปิดชั้นเรียนจำนวน 5 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ เป็นผู้นำกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในชุมชนการเรียนรู้ทางวิชาชีพ PLC ของโรงเรียนจำนวน 5 ชั่วโมง นิเทศการสอนเพื่อเป็นพี่เลี้ยงการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ให้กับครูจำนวน 5 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ และจัดกิจกรรมเสริมสร้างการเรียนรู้และอบรมบ่มนิสัยผู้เรียนจำนวน 2 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ ผลการปฏิบัติตามมาตรฐานตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ สถานศึกษามีการริเริ่มพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยมีการจัดทำแผนพัฒนาสถานศึกษาที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับ ครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา ซึ่งดำเนินการโดยเน้นการมีส่วนร่วมจากผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง มีหลักสูตรสถานศึกษาที่มีองค์ประกอบครบถ้วน ดำเนินการนิเทศติดตามประเมินผลการใช้หลักสูตร และจัดทำรายงานการใช้หลักสูตรสถานศึกษา มีการพัฒนาครูผู้สอน ให้ครูผู้สอนจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ โดยใช้วิธีการที่หลากหลาย เหมาะสมกับผู้เรียน ส่งเสริมสนับสนุนการนำสื่อนวัตกรรมและเทคโนโลยีทางการศึกษามาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ซึ่งสถานศึกษามีห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์ และห้องคอมพิวเตอร์ที่มีความเพียงพอต่อจำนวนนักเรียน ครูและนักเรียนสามารถใช้สื่อและนวัตกรรมบรรลุตามวัตถุประสงค์ ผู้บริหารดำเนินการนิเทศกำกับติดตาม และประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครู โดยใช้รูปแบบการบริหารจัดการเชิงรุก ผ่านกระบวนการชี้แนะ เพื่อพัฒนาทักษะการจัดการเรียนรู้ โดยใช้กิจกรรมเป็นฐานของครูในโรงเรียนอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ผู้บริหารและคณะครู ร่วมกันศึกษาวิเคราะห์ผลการจัดการเรียนรู้ มีการจัดทำข้อตกลงหรือ MOU ระหว่างครูผู้สอนและผู้บริหาร ในการพัฒนาการจัดการเรียนรู้แต่ละรายวิชา และนำผลไปใช้ในการยกระดับคุณภาพการศึกษา ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการบริหารจัดการสถานศึกษาเป็นไปตามกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี มีการพัฒนาระบบการบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียนของสถานศึกษาอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ส่งผลให้การดำเนินงานกิจกรรมสภานักเรียนมีความเข้มแข็ง โดยการมีส่วนร่วมจากเครือข่ายผู้ปกครอง พัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนในสถานศึกษา ให้นักเรียนมีโอกาส มีความเสมอภาค และลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา เช่นการจัดหาทุนสำหรับนักเรียนยากจน การส่งเสริมดูแลนักเรียนที่มีความต้องการจำเป็นพิเศษ เป็นต้น ส่งผลให้นักเรียนมีคุณภาพตามเป้าหมายมาตรฐานของสถานศึกษา ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม มีการริเริ่มพัฒนากลยุทธ์เครื่องมือ และนวัตกรรมในการบริหารจัดการสถานศึกษา สอดคล้องกับมาตรฐานภาระงานบริหาร โดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่า เช่น การพัฒนารูปแบบการบริหารจัดการเชิงรุก ผ่านกระบวนการชี้แนะ เพื่อส่งเสริมความสามารถการจัดการเรียนรู้โดยใช้กิจกรรมเป็นฐาน สำหรับครูโรงเรียนห้วยส้านยาววิทยา และการพัฒนารูปแบบการพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมนักเรียน โดยใช้ ฮาร์ดโมเดล ส่งผลให้สถานศึกษามีกระบวนการพัฒนาสถานศึกษาที่ยั่งยืน ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย มีการพัฒนาสร้างเครือข่ายต่างๆ เพื่อสร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครู คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครอง ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้อง ชุมชน เช่น เครือข่ายผู้ปกครองนักเรียน เครือข่ายโรงเรียนคุณธรรม เป็นต้น มีการริเริ่มพัฒนา ประสานความร่วมมือกับชุมชนและเครือข่าย ในการระดมทรัพยากรเพื่อการศึกษา ให้บริการด้านวิชาการแก่ชุมชน และงานจิตอาสา เช่น การได้รับความร่วมมือจากเครือข่ายป้องกันและปราบปรามยาเสพติด เครือข่ายงานอนามัยจากสาธารณสุขชุมชน เครือข่ายยุวเกษตร เป็นต้น ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ผู้บริหารมีการพัฒนาตนเองและวิชาชีพอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง ผ่านการอบรมเชิงปฏิบัติการและการเรียนรู้แบบออนไลน์ เพื่อให้มีความรู้ความสามารถ มีทักษะในการใช้ภาษาไทยและภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษาสมรรถนะทางวิชาชีพผู้บริหารสถานศึกษา และรอบรู้ในการบริหารงานมากยิ่งขึ้น มีส่วนร่วมและเป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงการเรียนรู้ทางวิชาชีพ มีการนำความรู้ทักษะและนวัตกรรมที่ได้จากการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มาพัฒนาการบริหารจัดการสถานศึกษา มีการปฏิบัติจริง มีการติดตามประเมินผล และมีการรายงานผลการใช้นวัตกรรมการบริหาร และนำผลไปปรับปรุงพัฒนาอย่างต่อเนื่อง ส่วนที่ 2 ผลการปฏิบัติงานตามข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทาย ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา ผลการปฏิบัติงานตามประเด็นท้าทายเรื่องที่ 1 การส่งเสริมการอ่านของนักเรียน จากการพัฒนาผู้เรียนเพื่อส่งเสริมการอ่านของนักเรียนในโรงเรียนห้วยส้านยาววิทยา ด้วยวิธีการที่หลากหลาย สม่ำเสมอ และมีความต่อเนื่อง ผ่านกิจกรรมและกระบวนการต่างๆ เช่น กิจกรรมส่งเสริมการรักการอ่าน กิจกรรมเสียงตามสาย กิจกรรมห้องสมุด กิจกรรมภาษาไทยวันละคำวันละประโยค กิจกรรมวางทุกงานอ่านทุกคนในช่วงพักรับประทานอาหารกลางวัน การทดสอบการอ่านการเขียนภาคเรียนละ1ครั้ง และนำผลการทดสอบมาวิเคราะห์เป็นรายบุคคล เพื่อส่งเสริมพัฒนานักเรียนเป็นรายบุคคล ผลการปฏิบัติงานตามประเด็นท้าทายเรื่องที่ 2 การพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา ตามที่สถานศึกษาได้ดำเนินการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษาด้วยวิธีการบริหารจัดการเชิงรุก ผ่านกระบวนการชี้แนะ เพื่อส่งเสริมความสามารถในการจัดการเรียนรู้โดยใช้กิจกรรมเป็นฐาน ตามขั้นตอนต่างๆ ซึ่งได้ดำเนินการดังนี้ คณะกรรมการนิเทศภายใน ดำเนินการนิเทศชั้นเรียนตามปฏิทินการนิเทศ ผู้นิเทศและผู้รับการนิเทศ ร่วมกันสะท้อนผลการจัดการเรียนการสอนหลังเสร็จสิ้นการนิเทศทันที คณะกรรมการนิเทศ ร่วมกันสรุปผลการนิเทศ และคณะครูทุกคน ร่วมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้การจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และเสนอแนวทางการพัฒนาการจัดกิจกรรม ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้รับการพัฒนาทักษะการจัดกิจกรรมในรายวิชาที่สอน และจากการดำเนินงานตามประเด็นท้าทาย ส่งผลให้ครูผู้สอนในโรงเรียนห้วยส้านยาววิทยา จัดกิจกรรมการเรียนการสอน โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ และสามารถดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนด้วยกระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยใช้กิจกรรมเป็นฐานทุกคนและทุกรายวิชา ผลงานที่ประสบความสำเร็จในรอบที่ผ่านมา ได้รับการยกย่องให้เป็นผู้บริหารที่ปรึกษาโรงเรียนที่มีผลงานโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวง ปีที่ 18 ปีการศึกษา 2566 ระดับประเทศ ได้รับรางวัลคุรุชนคนคุณธรรม โครงการโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ประเภทผู้บริหารระดับประเทศ โรงเรียนห้วยส้านยาววิทยา ได้รับตราพระราชทานบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทย ประถมศึกษารอบที่ 1 ปีการศึกษา 2567 ถึง 2569 จากมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา และยังได้รับมอบเกียรติบัตรให้เป็นสถานศึกษาที่มีจำนวนนักเรียนได้คะแนนจากการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานหรือ โอเน็ต ตั้งแต่ร้อยละ 50 ขึ้นไป มากกว่าครึ่งหนึ่งของจำนวนนักเรียนที่เข้าสอบ ประจำปีการศึกษา 2566 ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ในรายวิชาภาษาไทยและวิทยาศาสตร์ และระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 รายวิชาภาษาไทย
Thank you for watching the video and visit our school. We are ห้วยส้านยาววิทยา School. We feel very honored. See you again. Thank you.